ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เรียกสั้นๆว่าเครื่อง screw press หรือเครื่องรีดตะกอนเนาะเครื่องรีดตะกอนที่ทุกท่านเห็นนะคะ material ทั้งหมดนะคะจะเป็น เอส เอส สามศูนย์สี่ ทนแข็งแรงนะคะ ทนกับงานน้ำเสียแน่นอนนะคะ จะเห็นว่ามาเป็น complete set เนาะสามารถยกไปตั้งหน้างานได้เลยนะคะ ก็จุดสำคัญจุดแรกเนาะตัว nameplate นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอช แอล ดี เอส ขีดสามห้าสองนะคะ ในที่นี้นะคะอ่าสามห้าสอง ความหมายของเขาคือตัว สามห้าศูนย์ นะคะ ก็คือตัวความกว้างของเจ้าตัว screw press นะคะ ก็คือ สามร้อยห้าสิบ มิลนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูเนาะ ส่วนเลขสองนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงตรงนี้เลยค่ะ ตัวสกรูมาให้สองหัวนะคะอ่ามีตัวสกรูมาให้สองหัวเนาะ ก็เครื่องนี้นะคะก็สามารถรับ capacity นะคะได้อยู่ที่ dry solid ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมงเลยค่ะ